เหตุผลเหนือชีวิตนะครับ โอ้ถ้าจำได้ครับครั้งหนึ่งที่ผมเคยนำเสนอคลิปนี่ครับเลี้ยงหนูในท่อนี่ครับ ผ่านไป2 เดือนนะครับวันนี้ผมกลับมาดูแล้วนะครับโอ้โห โอ้ยตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ที่บ้านของพี่วงนะครับนั่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ตัวใหญ่แล้วโอ้โหผมเห็นตัวนี้ผมนึกอยากกินเลยนะครับ <laughs> 2 เดือนผ่านไปผมแวะกลับมาดูนะครับนี่ครับผ่านไปโอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ โอ้โหหนูตัวนี้ ก็คือการเลี้ยงในท่อนะครับเนี่ยครับที่เห็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวให้ดูเต็มๆเลยนะครับเนี่ยครับ มีน้องหมาด้วยนะครับถ้าจำได้ครับที่เคยดูคลิปผมครับ ที่พาผมไปดู ไอ้โง่ดักปลาตัวเล็กๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วสงสัยนะครับว่า ไอ้ขวดน้ำนี้มีไว้ทำไมนะครับก็คือนี่ครับ ตรงนี้เนี่ย เขาทำไว้เพื่อ ตอนเช้าๆนะครับเราก็จะมาเปิด น้ำตรงนี้นะครับนี่ครับเปิดเบาๆนะครับ เปิดเบาๆนะครับไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับเปิดเพื่อให้น้ำมันไหลหยดลงไปนะครับ หยดลงไปหยดลงไปเพื่อ ให้หนูที่อยู่ตรงนั้นมันได้รับความชุ่มชื้นนะครับ ก็ถือมันเป็นการว่ามันกินหญ้าไปแล้วมันก็จะได้รับน้ำเข้าไปด้วยนะครับ โอ้โหนี่ครับชัดเจนเลยนะครับ ครับวันนี้ผมเหตุผลในชีวิตนะครับผมหลังจากที่ผมเคยนำเสนอคลิปนี้ไปเมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับ วันนี้ผมกลับมาอีกครั้งครับผมมาดูว่ามันตัวใหญ่แค่ไหนนะครับ โอ้ยตัวใหญ่เลยนะครับนี่ครับดูนะครับดูนี่ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวผมเขี่ยดูเลยนะครับนี่ ตบหัวมันเลยนะครับนี่ ตบหัวมันครับเนี่ย <laughs> นี่ครับดูครับ ขึ้นมาขึ้นมาลูกมา พี่ เอามา หมกใส่ปลีกล้วยสักตัวดีไหม
อย่าพึ่งเลย
นี่ครับพี่วงครับเจ้าของนะครับ
อย่าพึ่งเลย
<laughs>
<laughs> มันยังไม่เยอะ อ่ะเปิดดูไปเลย
โอ้โหนี่ครับโอ้โหพี่ โอ้ยขนลุกเลยครับ
อ่ะดู
โอ้ยพี่ มันขึ้นมาไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ได้
โอ้ยเยอะเลยนะครับ ดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอ้โหพี่ขนลุกเลย
เนี่ย 1 2 3ไอตัวจัมโบ้3ตัว4ตัว
โอ้โห อุ้ยพี่เดี๋ยวเอาไฟมาส่องดูชัดๆได้ไหมพี่ โอ้เพื่อนๆครับผมดูตรงนี้ผมขนลุกเลยนะครับ ทีแรกมันมีเนี่ยครับไอ้หม้อตัวเนี้ยมันบังไว้อยู่นะครับสองอันนะครับผมก็นึกว่ามันมีแค่ 3-4 ตัวนะครับ โอ้โหดูแล้วขนลุกเลยนะครับ เยอะมากนะครับ โอ้โห ผมไม่กล้าที่จะ เอากล้องผมเข้าไปใกล้ๆนะผมกลัวมัน <laughs> โอ้โหดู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  เอ้ย อุ้ย อุ้ย โอ้โหกลัวกลัวกลัวครับกลัว นี่ครับโอ้โหชัดเจนเลยครับ เดี๋ยวกี่ตัวพี่ตอนนี้อันนี้มันเป็นขนสีแดงมันไม่ใช่หนูพุกไหมพี่
ใช่ครับแต่มันเขาเรียกว่ามันขึ้นมาขังอยู่นานแล้วมันสีมันเลยเปลี่ยนเป็นสีแดงครับ
อ๋อปกติขนมันจะเป็นสีเทาเนาะ
นี่ ครับไอตัวนี้เพิ่
เนี่ยสีเทาอมดำเนาะ
งไปดักมาได้
อ๋อ
ครับตัวนี้
อ๋อนี่ตัวเล็กด้วยนะครับ
ครับตัวเล็กก็มี
เอามาสักตัวไหมพี่
อย่าพึ่งเลย
ใส่ขจร
<laughs> สงสารมันให้มันวันนี้ก่อนให้มัน
ขจรผักหวานบ้าน <laughs> ผักตำลึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ใบกะเพราตบท้าย ขจรก็คือ ภาษาอีสานก็คือผักขิกนะครับ ภาษาไทยเรียกขจรนะครับอันนี้ที่ผมอธิบายไปถูกไหมพี่ เนี่ยที่ห้อยไว้เนี่ย
ครับไปนี่ครับเวลาตอนนั้นช่วงนั้นมันหน้าร้อนนะครับ
เอาดู อ๋อ
เพราะว่ามันร้อนหนูมันอาจจะร้อนแล้วมันอยากกินน้ำผม
ทำไงครับ อ๋อนี่นะครับ
จะปล่อยให้เป็นน้ำหยด
แสดงว่าที่ผมอธิบายไปถูกนะครับเมื่อกี้นี่ครับนี่ครับ
ครับ ปล่อยเป็นน้ำหยดในช่วงที่มันอากาศร้อนๆนะครับ
เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปของเหตุผลในชีวิตแล้วเคยถามนะว่าขวดนี้มีไว้ทำไมนะครับก็คือนี่อย่างนี้แหละครับ โอ้โห
เออให้มัน
2 เดือนผ่านไปนะครับผมกลับมาดูครับโอ้โหนี่ครับ ผู้ดูก็ขนลุกเลยนะครับ
ตัวโตครับตัวโต
โอ้ คนอีสานเขาจะชอบกินนะครับเนี่ยครับเอาไปหมก
ครับตัวพวกนี้นี่ถ้าเราถอนโคนแล้ว150ขึ้นครับ
โอ้โห150นะครับ
เขาเรียกว่าจัมโบ้พวกนี้
ผมก็เคยกินนะครับหมกใส่ปลีกล้วยแล้วก็
จัมโบ้จะมีจัมโบ้อยู่ประมาณ
เอาไปอ่อมใส่ผักหวานบ้านหรือว่าใบตำลึงแล้วก็ขจรนะครับหรือผักขิกนะครับ ใส่ใบกะเพราครับอร่อยมากนะครับ
มีจัมโบ้อยู่ประมาณ4 ตัว
โอ้โห 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับเหตุผลเหนือชีวิตครับ